สวัสดีนะคะแม่ๆนะคะ วันนี้ก็ย้ายที่ปลูกให้กับน้องโมแฮวันนี้โมแฮเพื่อนเยอะนะคะ มีน้อง ด้วยนะคะ น้องบอบุญนะคะ ดูนะคะ มีบอลเล่นไม่ปันพี่โมแฮเล่นเลยนะ เอาไปแบ่งพี่โมแฮเล่นหน่อยเร็ว โมแฮชอบนะคะ ชอบเล่นห่วงชอบเล่นฟุตบอลนะคะ ดูนะคะแม่ๆวันนี้เยอะมากนะคะ ที่สวนนะคะน้ำท่วมนะคะ ที่สวนน้ำท่วมเราก็เลยย้ายน้องมาไว้ที่นี่นะคะ ย้ายน้องมาไว้ที่สะพานนะคะ เยอะมากเลยค่ะ 7-8 เชือกนะคะ เยอะมากเลย 4 ตัวแล้ว น้องอุ๋งอิงน้อง บอบุญนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะเล่น บรรยากาศดีนะคะ น้องๆก็จะเล่นกันนะคะดูนะคะ ท่านั่งเตะตุ้ยนะคะ โมแฮก็จะอยู่ด้านโน้นนะคะแม่ๆที่สวนน้ำท่วมนะคะฝนตกวันนี้ก็ฟ้าร้องนะคะเหมือนฝนจะตกนะคะแต่ก็ยังไม่ตกนะคะ แม่ควรก็ พามาดูน้องโมแฮนะคะ วันนี้ก็เพื่อนเยอะนะคะใต้สะพานนะคะมีเพื่อนเยอะมากเลยนะคะ สาวสวยโมแฮของเรานะคะแม่ๆก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ สาวสวยโมแฮ วันนี้พ่อควรก็ได้ไปตัดต้นกล้วยมาให้นะคะ พ่อควรก็ไปตัดต้นกล้วยตอนนี้กำลังแบ่งกันยังไม่เสร็จนะคะ แบ่งกันยังไม่เสร็จนะคะ น้องโมแฮของเรานะคะก็อยู่ตรงนี้นะคะ สาวสวยโมแฮของเรานะคะ วันนี้โมแฮมีเพื่อนเยอะนะคะใต้สะพานมีเพื่อนเยอะที่สวนน้ำท่วมแล้วก็ย้ายนะคะ เพราะว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้นะคะเราจะผูกช้างนานไม่ได้นะคะ กลัวนะคะกลัวติดเชื้อติดอะไรนะคะเราต้องย้ายที่นะคะ ย้ายที่นะคะ ทำความสะอาดนะคะเขาก็จะเผากันเผาไม่ไหม้นะคะตรงนั้นนะคะเพราะว่า ฝนตกนะคะฝนตกฝนลินนะคะบางวันนะคะ เนี่ยโมแฮนะคะ โมแฮเล่นหางโอ้โมแฮนี้มาผูกใส่กับหมานะคะ นู่นหมานะคะปกติโมแฮจะไม่ถูกกันกับหมานะคะแม่ หมา เอาหมามาผูกใส่โมแฮนะคะ เขาหัดนะคะแม่เขาหัดให้โมแฮลึงกับ น้องม้านะคะ โมแฮถ้ามีช้างโมแฮก็ไปแห่ไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่ได้ไปแห่เพราะว่าเขามีม้าโมแฮกลัวม้านะคะ เวลาน้องม้าร้องโมแฮก็จะตกใจกลัววิ่งนะคะ เดี๋ยวจะอันตรายต่อแขกนะคะ ตัวไหนเขา ไม่กลัวเขาก็ไปแห่ได้นะคะ แต่น้องแห่ไม่ได้เพราะว่าน้องกลัวม้านะคะ สาวสวยโมแฮลมแรงมากนะคะ ตอนนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เยอะมากเลยอยู่ใต้สะพานนะคะ แดดร่มลมตกบรรยากาศดีมากเย็นสบายด้วยนะคะ แม่ๆบรรยากาศเย็นสบายเนาะ เนี่ยเขาจะให้โมแฮลึงกับม้านะคะ เพื่อที่จะได้ ไปแห่งานจะได้ไม่กลัวน้องม้านะคะ ก็จะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ เพื่อที่น้องจะได้ลึงฝึกไปเรื่อยๆหัดไปเรื่อยๆนะคะแม่ๆน้องจะได้เก่งนะคะ ไม่ต้องกลัวม้านะคะ สาวสวยโมแฮของเราก็กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ดูนะคะ วันนี้คงจะได้กินต้นกล้วยนะคะ เราก็เปลี่ยนไม่ใช่จะให้กินแต่สับปะรดนะคะ ก็เปลี่ยนหญ้าก้านขาวมั่งต้นกล้วยมั่งนะคะ โมแฮก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะพอควรว่างพอควรก็จะไปหาโน่นหานี่ให้กินนะคะหญ้าที่สวนของโมแฮก็เพิ่งจะเท่านี้นะคะ เพราะว่าฝนมันไม่ค่อยตกนะคะเพิ่งจะตก2 ครั้งนะคะ ถ้าตกวันนี้ก็คงจะเป็น3 ครั้งนะคะ ฝากแม่ๆนะคะ กดติดตามช่องเล็กๆของน้องโมแฮนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่ควรก็ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะไลฟ์หน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ